ไปดูพ่อค้าขายมะพร้าวนะครับ นี่ต้องบอกว่าโดนซ้ำรอบสองนะครับกับป้าแสบครับที่มาหลอกซื้อผลไม้ครับ และมีการนะโชว์สลิปนะครับโอนเงินเนี่ยปลอมนะครับ แล้วก็เอาเงินเข้าช้านะครับเขาอ้างว่าเงินเนี่ยมันเข้าช้า แล้วก็ตอนนั้นก็เผ่นไปนั่งรถแท็กซี่หลบหนีไปครับ เหตุการณ์นี้ครับเราได้จากกล้องโทรศัพท์นะครับจะพบว่ามีรถเก๋งรถแท็กซี่ สีเขียวเหลืองเนี่ยนะแหมต้องบอกว่าขับมาแล้วก็หลบหนีไปทันทีนะครับ หลังจากที่เจ้าของร้านเนี่ยทำการยกโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายภาพไว้เป็นหลักฐานครับ ซึ่งเหตุการณ์ล่าสุดเนี่ยผู้สื่อข่าวของเราก็ได้ลงไปในพื้นที่ที่ร้านขายมะพร้าวบริเวณริมถนนนะครับ ทางหลวงหมายเลข340 ตำบลละหารอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี ได้พบกับนายสุรชัยอายุ 21 ปี เขาเป็นพ่อค้าขายมะพร้าวนะครับ เจ้าของร้านเนี่ยได้มีการเปิดเผยว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายนนะครับ เวลาประมาณสัก 12 นาฬิกาได้มีหญิงคนดังกล่าวเนี่ยได้โดยสารรถแท็กซี่คันนั้นนะครับ มาทำการซื้อของที่ร้าน รวมเป็นเงินเนี่ย150 บาท มีทั้งมะพร้าวและก็น้ำมะพร้าว รวมไปถึงน้ำส้มด้วยนะครับ แล้วก็อ้างว่ามีการโอนเงินเนี่ยจำนวนทั้งหมด 350 บาท เพื่อแลกกับเงินสดเพิ่มเติมอีก 200 บาทนั่นเอง ก็คือซื้อ 150 แต่บอกว่ากับเจ้าของร้านว่าโอนไป 350 เพื่อที่จะเอาเงินสดจากเจ้าของร้านมะพร้าวเนี่ยอีก 200 นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เดือนที่แล้วเนี่ยแม่ก็โดนแบบนี้เหมือนกันนะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์หนึ่งนะครับแม่โชว์สลิปปลอมๆแบบนี้ แต่ก็ได้เงินสดไปเนี่ยอย่างน้อย 200 บาทครับอ้าวไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนกันนิดนึงครับ
ผม150ครับ แล้วก็โอนตังค์ให้ผม390แต่ตังค์ไม่เข้าบัญชีครับ ผมเลยเอะใจครับเพราะมันมีรอบแรกไปแล้วครับ
ก็คือเขาจะขอเป็นเงินสดอีก200ใช่ไหมครับ
ใช่ครับรอบ
ค่าของคราวนี้เขาก็จะโอนเพิ่มอีก200เป็นของเป็นเงินสดใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
รอบแรกเป็นไงบ้างครับรอบแรก
รอบแรกเขาก็ซื้อของปกติครับ150เหมือนกันครับแต่ขอตังค์สด200ครับแต่รอบแรกอ่ะให้ตังค์สดไปครับ
รอบแรกเขาขับรถอะไรมาครับ
มอเตอร์ไซค์ครับ
มากับใครมา
มีเด็ก2 คนครับ
เขาซื้ออะไรไปบ้างครับ
มีมะพร้าวครับ150รอบนั้นได้ของไปครับรอบแรก
รอบแรกเกิดขึ้นประมาณเดือนไหน
ประมาณเดือนที่แล้วครับผ่านมาประมาณเดือนหนึ่งครับ
แล้วรอบนี้ครับ
รอบนี้เกิด
เขาซื้ออะไรไปบ้างครับ
รอบนี้ก็มะพร้าวกับส้มครับแล้วก็มีน้ำมะพร้าวครับ
เขามาไงครับรอบนี้
รอบนี้มาแท็กซี่ครับ
มาแท็กซี่แล้วคิดว่าคนขับแท็กซี่เขารู้จักกันไหมครับที่เขาท
ครับ น่าจะรู้จักกันครับเพราะตอนที่ผมรู้ตัวว่าตังค์ไม่เข้าบัญชีเขารีบขึ้นรถไปเลยครับแล้วแท็กซี่ก็รีบออกเลยครับ
แล้วได้บอกเขาไหมครับตอนที่รู้ว่าเงินจะไม่เข้าบัญชี
บอกครับเขาบอกว่าตังค์จะเข้าช้าครับรอก่อนครับ รอประมาณ2 นาทีก็ยังไม่เข้าครับ
อ๋อหลังจากนั้นเขาก็ขับรถไปเลยเหรอ
ใช่ครับ
ปกติที่ขายอยู่เคยโดนแบบนี้ไหมครับ
ก็มีโดนบ้างครับ
ลักษณะเขาเป็นผู้หญิงวัยกลางคนหรือว่ามีอายุไหมครับ
วัยประมาณกลางคนครับ
ลักษณะเป็นไงบ้างครับ
หน้าก็ประมาณกลางคน แก่หน่อยครับ
ดูแบบว่าดูดีไหมหรือว่า
ไม่ครับเหมือนคนเล่นยาเลยครับ
คนติดยา
ใช่ครับอาการงอกแงกงอกแงกเลยครับ
แหมเดี๋ยวนี้นะครับมิจฉาชีพเนี่ยมาหลายรูปแบบครับ